ในช่วงระยะเวลาประมาณ สามสิบ ปี จำนวนมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว จากเพียงจำนวนหลักร้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงจำนวนหลักแสนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่าในกรุงเทพมหานคร ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งวินขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมายและวินเถื่อนมากกว่า สองแสน คัน ผู้ประกอบอาชีพนี้ส่วนใหญ่เป็นอดีตชาวไร่ชาวนาในต่างจังหวัด อดีตกรรมกรก่อสร้าง คนยากคนจนรวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่ไม่มีงานทำ พวกเขาต้องวิ่งรับผู้โดยสารตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงดึกดื่นมืดค่ำ แลกกับรายได้ สามร้อยถึงหกร้อย บาทต่อวัน หลักการสำคัญคือจะมีการจดทะเบียนผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กำหนดให้มีการติดป้ายราคาให้ชัดเจน ผู้ขับขี่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ ผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากร และอบรมวินัยจราจร ทั้งยังให้ยกเลิกการซื้อขายเสื้อวิน และห้ามให้มีการเก็บส่วยใดๆอย่างเด็ดขาด